เอาไปสู่ชีวิตต่อได้แม่เด้อบ่มีหลายปันแบ่งน้ำใจได้แม่เด้อ
ไอ้แม็กเพิ่นก็ใจดีนะครับผมช่วยเหลือนะครับผม
ให้ลูกโชคหมานให้ลูกร่ำรวยที่ได้
ให้เงินยายเตี้ย
จ้า
สายหมาน
เป็นกำลังแรงใจเรา
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เด้อพักกระตูเฮือน
โดย
ผม
เรา
โดยโดยลูก
ก็ซอยนะครับสีซื้อประตูซื้ออย่างเด้อไปซอยเด้อ
ขอบใจ
เออ
มือนี่ก็กดแบบ
ยายตีอะ
เบิ่งเฮือนว่าไงเฮือนก็สิเพลงแหละ ประตูสองบานที่เข้าห้องนอนนี่ก็ห้างม้างเพเบิดนะครับหลังคา
สบายดี
สบายดี
อันนี้บอกไม่เท่าตีอะนะ
โดย
โอ้พ่อใหญ่เตอกับส่วนบ่าวเดชนครพนมนี่แหละเท่าตีเฮือนซานมันก็ลุเป็นคาดนะครับผมประตูกับบดีนะครับผมหลังคาก็ หัว
หัวเบิดลูก
เวลาฝนตกมาอยู่ในไหน
อยู่ในชานค่ะหัวเบิดเลย
เอาเวลาฝนตกมาอยู่ในไหน
ยายอยู่ใน
ลบเข้าไปอยู่ใน
อยู่ในเฮือนหั่นแหละอยู่ชานแหละมันหัวเบิดเลย
ป๊าด ฟังแล้วมันก็ ใครเป็นคิดสภาพผมก็ได้โคตรอยู่น้ำเจน้ำยา พี่น้องนะครับผมผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวครับลูกหลานก็เพิ่นเว้าติดคุก มาขายเครื่องขายของนี่เด้แบบนี้แล้วนี่
ลูกค่ะ เขาตัดสินหา6 ปี บักผู้ชายค่ะ
ครับ มันพึงบ่ได้แล้วเขาคุกเนาะ
ยายก็เมื่อยเว้าลูกหลานยายเว้าค่ะ เจ้าป้าบ่ได้บ่ป้ายาค่ะ
ครับ
มาเลี้ยงยายก็ชุดน้ำลูก
สุดน้ำรู้อย่าไปคิดหลาย ถือว่าเขาไปอยู่ม่องแบบ ในกรอบแล้ว
มันเว้าว่ามันป้าเมียดีกว่ามันป้ายาบ่ได้
ครับ ก็ย่าเขาบ่ต้องไปเว้าถึงนะไม่เท่า
ยายหาแต่กี้หันยายยังหนุ่มมาหาได้มามันก็ลักเอาไปหมดเลย
โอ้
มันลักเอาไป
เว้ามาเลยอยากให้เนาะ
นั่นแหละ มันลักเอาไป
โอ้แม่เฒ่าเตี้ยเพิ่น
เงินมันป้ายายเอาประหยัดในกระจุกมันก็ จกเอามาเลยในกระจุกใน
โอ
ออมสิน้นั่นมันบ่มีหยังเหลือเลยนั่น
เพิ่นติดยาก็เป็นอันนั้นแหละเนาะ
ยายลำบากนะลูก
ผมนี่แหละสิไปซอยเด้อแม่เฒ่าเด้อซอยกันคนละไม้ละมือคนละแรง
โดย โดยโดยลูก
กับบ่าวเต๋อกับไอแม็กเพิ่นนะครับผม
โดย
ทางทีมงานนะครับผมบ่าวเดชนครพนมนะครับผม สิไปซอยเหลือแม่เฒ่าเตี้ยนะครับผมใครมีกำลังศรัทธาแรงใจนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับ มาซอยกันคนละไม้ละมือ
ลงนั่นนี่ก็ ทหารตำรวจจะจูงย้ายขึ้นฮอดที่ลูกเอ้ย
โอ้ขากับบดีบ่แม่เฒ่าเบิ่งหน่อยผู้
ตายายกับตา
ขานี่ขานี่
ขากับบ่ดี
โอ้เบิ่งเนี่ย
ขากับ มันก็เจ็บปวดตลอดเลยค่ะเจ็บย้ายไปอดไป
โอ้ ครับ เดี๋ยวบ่าวเดชสิไปซอยเด้อ
โดยโดย
เอาวันนี้เอาเงินมาซอยเพิ่นนั่นนี่ ค่าเรือค่าอย่างนี้ฮะ ให้ค่าเรือซะก่อนมื้อนี้นะซอย
โดย
จักเล็กจักน้อย เอาซอยค่าเรือก่อนนี่ฮะ
โดยโดยจ้าเรือ
มื้อนั้นสิไปซื้อสังกะสีซื้อประตูซื้ออย่างเด้อไปซอยเด้อ
ขอบใจ
เออ
มือนี่ก็กดแบบนี้บ่ได้เลย
ยายตีอะ สิได้มือเป็นอะไรมือเบิ่งเอาพี่น้องนะ เฮ็ดเวียกกับบ่ได้นะครับผมก็ต้องหาแบบนี้แล้วนี่
นี่ก็ได้มือเดียว
หาไปรับของเนาะไปรับมาขายปลูกก็คือสิบ่ได้ดอกนี่ฮะ
มารับมาขาย ได้กำไรลำน้อยนี่แหละลูกเพราะ
จับผ่าน
อันนั้น โดย
คือสิบ่มีแฮงปลูกดอกเนาะ
บ่มีแล้วยายบ่มีแห้งแล้ว
จับผ่าน
นี่ฮะลูกเอ้ย
อายุเท่าไหร่แล้วก็
76
76
โดย
บ่ได้มีแฮงปานใดได้เนี่ยบ่ได้มีแฮงปานใดได้พี่น้องเอ้ย
หน้าที่ หน้าที่ก็อยู่กินน้ำลูกแล้วลูกเอ้ย
เป็นตาอีต้นลาวครับผมพี่น้องครับผม ขาคือก็สิบ่ดีปานใดลง ที่มันเป็นค้อยเป็นภาคบันไดนี่ลงไปลาวนะครับ แต่เพิ่นจูงได้
เพิ่นจูง
แต่ตำรวจทหารจูงเนาะ
พวกทหารจูงขึ้นฮอดพี่นี่ลูก
แม่เนาะ ครับผมเอามาซื้อแม่เฒ่าซื้อซอยเพิ่นแน่นี่ผู้เฒ่าผู้แก่
ยายจำเป็น จำเป็น
เอาให้เจ้าอายุยืนนะแม่เฒ่าเด้อเดี๋ยวบ่าวเดชสิไปซอยเด้อ
โดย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  โดย
สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับผม
ลูก
เราขายได้เลยเนี่ย
ช่วยเหลือแล้วก็ยายก็มีแฮงกำลังใจขึ้น
ครับ
แม่นสู้ยาย
ช่วยเหลือกัน
เราเฒ่าเรายังสู้
เฒ่าก็ยังสู้เฮาแข็งแรงอยู่ต้องสู้
สู้ลูก
ให้กำลังใจถือว่าให้กำลังใจคนอื่นนำได้นี่ฮะ
โดยสู้
ครับ
สู้ก็เท่าใจ ลุกบ่ได้พุ่นแหละลูกบ่มีใครหาให้
เนาะ ครับขอบใจเด้อ
ใครก็อยากซื้อซอยอยากอุดหนุน
ครับ ดีๆ
เป็นกำลังแรงใจให้ยายเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกับไอ้เต๋อนี่แหละนี่ฮะ
ซอยได้หนึ่งคนก็ถือว่าซอย
ครับ
นะครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ตลอดครับ
ไอ้เต๋อว่าไหนๆเอาสิไปน้ำกันอยู่บนนี้เนาะ
ไปให้ละเนาะ
ผมนี่ละไปน้ำอายนี่เนาะ
ไปนำกันไปนำกันอยาก
ไปเฮ็ดใดๆเนี่ยเอา
ขอเชิญชวนพี่น้อง ว่าง่ายๆว่าขั้นตอนนะครับ
นี่ไปหายายเตี้ยนี่แหละครับผมซอยนี่หัวหน้าทีมเพิ่นมาแล้วเนี่ย เอาคุยกัน
เอาวันนี้เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังซะก่อน
เอา
แม่ให้ 10บาทบ่
ว่าง่ายว่าขั้นตอนตอนนี้นะครับหลังจากที่ลุงปีเตอร์นะครับลงพื้นที่มาคุยกับยายเตี้ย ไปถามคนข้างๆอ้อมข้างอ้อมแอวแล้วนะครับ
หา
แล้วก็ไปฮอดเฮือนเราแล้วนะครับยายเตี้ยนี่ ไปเบิ่งเฮือนว่าไงเฮือนกับสิเพลงเลย ประตูสองบานที่เข้าห้องนอนนี่ก็ฮ้างม้างเพเบิดนะครับหลังคาที่ส่วนที่เป็นหลังคาหม่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกับพัง ฝนตกมานี่เปียกเบิดได้เข้าไปรีอยู่ในห้องนอนนะครับก็เลยมีภาระใจว่า
ทำคือว่าบ่มี
อยากจะขอเชิญชวนนะครับผู้ที่มีศรัทธามีความตั้งอกตั้งใจอยากสิช่วยเหลือยายเตี้ยนี่แหละ
มีกำลัง
เป็นกำลังแรงใจให้กันเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ตามกำลังหั่นล่ะครับ
เนาะ
ครับ
อยากให้ไปซอยวางแผนไว้คือหยังหนึ่งตอนนี้กำลังให้คนไป สำรวจนะครับคือสร้างนะครับสร้างซ่อมเฮือนนี่
อันนี้บ่ลูกโลละ 100อันนี้หั่น
ไปสำรวจว่า ประตูสองบานหรืออีหยังที่ว่ามันสิซ่อมแซมได้
อ๋อ
ตีเป็นราคามาค่าแห้งเท่าใด
ครับ
นะครับรวมเป็นเงินมาเท่าใด พอเฮาฮู้ยอดเงินแล้วก็เฮาก็สิมาขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องทางตัวผมเองซอย
ครับทางบ่าวเดชนำ
บ่าวเดชก็สิซอยนำนะครับแล้วก็บ่าวแม็กก็สิซอยนำ
ครับได้นะ
แล้วก็พี่น้องอีกทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะคนในตลาดนี่
เนาะ เออ
แม่ค้าแม่ขายในตลาดนี่หลายคนเลยประมาณ 30-40 คนที่เฮาคุยๆลมๆนำไว้แล้วก็เขาเบิ่งในคลิปเฮานะเขาก็สิซอย
ครับ ครับลูกหลานก็บ่อยู่เนาะบ่มี
นะครับว่าง่ายๆว่า อยากสิขอเชิญชวนทุกคนทุกท่านนะครับออกมาซอยกัน อย่างน้อยๆหนึ่งเคสที่เป็นยายเตี้ยก่อนนะครับถ้ามีหม่องใดที่ให้เฮาซอยก็ส่งเป็นข้อความเป็นข้อมูลมาว่าให้ไปเบิ่งให้แน่เด้อซอยแน่เด้อนี่บอกมา
โดย
เฮาก็ซอยได้เต็มที่ตามกำลังของเฮาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยกันครับ
ครับเอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมแม่ละ
ซอยกัน ฮะ พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อซอยได้นี่นะเพิ่นว่า
นี่ เห็นเล่าแล้วก็มีแฮงใจ
เออเพิ่นมาที่ซอย
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมมันหาเงินบ่ได้นะครับผม
ย้ายมาพี่แล้วยายดีใจเลย
แต่รับของรับเครื่องมาขาย
แม่น
เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ได้นี่รับมาขาย ครับผมถือว่าซอยเพิ่นได้บุญนำได้นี่เฮาได้อยู่ได้กินนำครับไอแม็กกับอีกคนนึงนะครับผม
พี่น้องเพิ่นมาซอยมาอุดหนุน
สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้ก็อยู่แผงพริก
ไปซอยกันนะครับผม
เอาโลนึงบ่นาง
แม่ยายเตี้ยครับ
ครับ
พิเศษเลยบ่าวเดช
เป็นได้ครับไอแม็กครับผม
เราหับประกันได้ให้เจ้าซิมก่อนก็ได้
ฮะ ให้ผมซิมบ่
แม่นคันบ่เผ็ดบ่ต้องซื้อแล้วว่า
<laughs>
หับประกันเผ็ดทุกหน่วย
ครับผม
ซอยซื้อแน่เด้อ
30 บาทนาง
พอได้ ซื้อประตูเฮือนว่า
บ่ต้องมัดแล้ว
มื้อนี้ซอยยายเตี้ยครับผม
ซั่นประตูเฮือนก็บ่มีเขาจนสิไปข่มขืนหลานแล้วว่าซั่น
ปาดครับ
หับประกันเลยซิมเต็มที่ มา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 ซิมมาซิม
บ่ผู้ถือซิมซะก่อนถ้าผู้ถือซิมแล้วสิซิมนำ
เดี๋ยวไปซอยกันครับผมทีมงานนะครับผม 3คนหลายคนอยู่ครับผมพี่น้อง
ก็บักไปคุ้มคืนอันนั้นมันก็เข้าคุกแล้วลูกเอ้ย
เป็นอะไรครับผมรสชาติหวานบ่
เผ็ดหวานตายแล้วล่ะ
ผมซิมบ่ฮู้เรื่องมาไหนแม่เตี้ยซิมให้เบิ่งกันนะ
อ๋อชิมบ่ได้ยายอะ
เผ็ดพริกหวานเด้อพริกหวานเด้อมามามา
พริกหวานพริกหวานครับผม
กินให้เบิ่งเลยนี่พริกหวานมามา กินแล้วแซ่บแซ่บบ่เผ็ดบ่หยัง
คือหนาคือเป็นนั่นซะ
บ่เผ็ดบ่หยังบ่เผ็ดบ่หยังซิมเบิ่งแล้ว
พริกหวานพริกหวานครับพี่น้อง
เนี่ยกินแบบบักทั่วเลยบ่เผ็ดบ่หยังครับ
มื้อนี้มาซอยแม่เฒ่าเตี้ยครับผม
เดี๋ยวหันไปทางอุ่นก่อน
มาซอยแม่เฒ่าเตี้ยนะครับผม ผู้ชมคนใดนะครับผมมีแรงจิตศรัทธานะครับผมมาซอยกันนะครับพี่น้อง
ถื อให้น้ำแน่ เรื่องเล่าวของแม่เตี้ยนะครับอยู่บ้านได้ก่อนแม่
สมสนุกลูก
สมสนุก
โดย
มีบ้านจักหลัง
นี่เลยครับ YouTube อีกช่องหนึ่งครับผม
บ่มีจักหลังมีแต่หลังหนึ่งค่ะ
พี่แม็กนะครับผมไอแม็กของเฮานะครับผม
เขาสิเฮ็ดแต่เขาไปเข้าคุกเลยบ่ได้เฮ็ดเลย
บ้านเราก็เก่าๆ
เก่าๆบ่มี
มีรถเบนซ์จักคัน มียนต์จักคัน
บ่มีรถก็แต่กี้คนลูกเอ้ย แต่กี้ยัง
เราไปรับพริกเข้ามาอยู่ตลาดหลักสาม ขอบคุณเจ้าของห่านพริกน้ำเนาะ
โดย
เพิ่นใจดีให้หับมาก่อน
โดยโดย
หับมาได้ขายได้ก็จะเอาทุนไปคืน
โดย
ถ้าบ่เบิดได้ไม่เตี้ยคืนได้อยู่บ่
บ่เบิดก็ขายให้มันเบิดเดี๋ยวก่อนอย่างเอาคืนให้เขาอย่างได้ตัวใหม่ลูก
โอ้ เอามาแล้วก็ถ้าสิได้กำไรหักค่าปี้ค่าแบกอีก
โดย
เนาะแม่เนาะ
โดย
ได้บ่จริงๆเข้ามาเที่ยวกินเว้าแบบบ่ตัวนี่
รับมาขายนะครับ
ได้บ่จัก 300 นี่หักหยังเบิ
ใจตนเราเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คันบ่เบิดแล้วมันบ่ได้ลูก
ดแล้วนี่
บ่เบิดแล้วบ่ได้
ถ้าบ่เบิดนี่คือกำไร300นี่บ่เหลือ
บ่เหลือเลย
บ่ถึง300 บาทบ่
โดย
เพราะว่าต้องมีค่าเรือค่าเรือเท่าไหร่แม่เตี้ย
ค่าเรือเลย อันนั้น50 บาทลูก
50 บาท
โดย
ค่าปี้ขึ้นมา
ค่าปี้กะ ตะกี้เลย20 บาท30 บาท
30 บาทค่าตลาดเด้
ค่าตลาดก็10 บาท
ไล่มันอยู่ประมาณ100กว่าค่าแบกได้แม่
ค่าแบกเขาเอาหลายเลยลูก
บ่
กระต้าเลย30 บาท40 บาท
จะมาจากตาบัดนี้ สี่ตานี่
เออซองกระต้านี่ลูก
สี่ตา40 4 4 16
โดย
ประมาณใส่ไว้แล้วประมาณ300เลย
โดย
ค่าใช้จ่ายในการมา
เมื่ออีก50
ฮะ
เมื่ออีก50
ค่าเมื่ออีกว่ะ
ค่าเมื่ออีก
เมื่อดิ
350มี
แล้วที่สำคัญ
แสดงว่าจะขายได้กำไรบ่ถึง400นี่คือแทบจะบ่เหลือเลย
แล้วบ่เหลือมาเมื่อเลย
พ่อใหญ่แม็กพ่อใหญ่แม็ก
ต้องพกน้ำมากินพร้อม
ลูก โดย
ลำบากเลย
พ่อใหญ่แม็ก ฟังดีๆยายเตี้ยอยู่พุ่นเด้หลักสองพุ่นท่าแขกพุ่นต้องนั่งรถออกมานี่
นั่งรถมาอีก
มา หินบูนนี่
นั่งรถมาอีกลูก
ลายไปไหนค่ารถบัดนี้
ค่ารถบ่ ค่ารถหาต้อง
คิดบ่ได้
300ลูก
มีจะขายนี่เห็นกำไรวะอย่างนี้
เห็นคันบ่มีบ่ได้ขายเบิดนี่ก็บ่มี
ต้องพกน้ำมากินพร้อม
ได้อยู่ดำร้อยดำใด
ซอยซื้อนะเด้อครับเพิ่นบ่มีอีหลีเพิ่นก็เลยมาขายแต่ว่าก็พอจะได้หมุนครับนี่ล่ะผู้เฒ่า
โดย
ให้กำลังใจเพิ่นบ้านมันก็จะพังล่ะฝาเฮือนก็จะบ่มีอยู่แล้วว่าซั่นประตูเฮือนก็บ่มีล่ะ ก็เลยว่าสิซื้อซอยเพิ่นจักหน่อยนึงเอาบ่ได้อยากซื้อซอยก็มาเด้อ ให้กำลังใจเด้อ
โดยลูกโดย
เราก็ยังสู้อยู่ครับผู้น้อยๆเตี้ยๆนึงครับขายบักพริก
ยาย
ครับผมเอามาแล้วก็อยากให้แล้วเนี่ย
สู้ชีวิต
สู้ชีวิต
ลูกเอ้ย สู้ชีวิต
เบิ่งเอาพี่น้อง
หาเงินก็น่าให้กำลังใจเราจักหน่อยเพราะได้ค่าทุกค่าเรืออ้อเบิดรถไป มีเงินลาวอยู่ประมาณ300,000นี่แหละเงินไทยน้อยๆให้แม่เตี้ยเอาไปสู่ชีวิตต่อได้แม่เด้อบ่มีหลายปันแบ่งน้ำใจได้แม่เด้อ
ไอ้แม็กเพิ่นก็ใจดีนะครับผมช่วยเหลือนะครับผม
ให้ลูกโชคหมานให้ลูกร่ำรวยที่
ให้เงินยายเตี้ย
จ้า
ได้ขายหมาน
เป็นกำลังแรงใจเรา
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เด้อพักประตู
ทั้งเงินไทยทั้ง
โดย
เฮือน
เงินลาว
ผมก็ซอยนะครับผมมี
โดยโดยลูก
ถ้ามีผู้ใดอยากจะ
น้อยให้น้อยมีหลายให้หลายเด้อ
สมทบทุนซอยออกซื้อประตูเฮือนให้เราแน่เพราะว่าหลานเรากำลังเป็นสาวล่าสุดมีคนก็ไปข่มขืนหลานเราแต่หลานเราห้องก็เลย
แม่นครับ อืม
ซอยท่าน บ้านเราก็เก่าเก่าเราขายเบิดนี่เครื่องค่าเรือค่าหยังแทบจะบ่ได้กำไรซื้อน้ำแล้วต้องพกน้ำมากินพร้อม
อืม
ชีวิตผู้เฒ่า60กว่า
โดย
ก็สู้ครับก็ให้แรงใจเพิ่นเล็กๆน้อย
76 ปียายปีนี้ลูก
ๆน้อยแม่เตี้ยให้กำลังใจเด้อ
โดย โดยโดยขอบใจ
สู้ๆเด้อ บ่ว่า อยู่ไสก็แล้วแต่ไปคนไทยคนลาวคือกันแหละครับ จนก็หาเงินรวยก็หาเงินคือกันแต่ว่า บางทีสู้แล้วก็เต็มที่แล้วบางทีมันก็บ่ได้ตามที่ ว่าดอกแต่ว่าก็ยังดีที่ยังมีกำลังสู้นะครับก็เป็นแรงใจให้ทุกคนสำหรับผู้ใดอยาก ซอยนะครับเล็กๆน้อยๆ สนับสนุนซื้อประตูบ้านเด้อจักเล็กน้อยหรือว่าสิเฮ็ดฝาบ้านซอย ก็แจ้งความประสงค์มานะครับแล้วสิไปซอยเบิ่งบ้านมันอีกที่นึงนะว่ามีหยังสิซอยเพิ่นได้เล็กน้อยๆซ่อมแซมไปให้กำลังใจเพิ่นไป
โดยโดย โดย
สู้ๆเด้อ
โดยโดย
กินแล้วบ่เข้า
กินแล้วลูกกินแล้ว
บ่ว่าจะเลี้ยงพิซซ่าเด้
เออ
กินอยู่บ่พิซซ่า
กินดีเลยนี่ลูกให้เลยนี่ลูก
เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเพิ่นเด้อไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ให้กำลังใจ ต่อทุนสู่ชีวิตไป
โดย
ไผมีกำลังแรงใจก็ไปซอยเด้อพี่
ขอบคุณหลายๆครับ
ลูกให้แล้วลูกให้
น้องเด้อ
สวัสดีครับผม
แล้วลูก ลูกให้แล้วยั
เนาะ
อยากซอยเพิ่นอยู่ครับผม
ให้บ่าวแม็กมาซอยอีก
ครับผม ไปนำกันนะครับผมนี่ครับผมไปนำกัน
น้ำใจเนาะก็ช่วยกันขอบคุณนะที่ได้เจอกันขอบคุณทุกคนนั่นแหละ
กำลังไป
ครับ
มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ
ครับ
ครับ
ไปนำกันพี่น้องนี่ดิ
เด้อ
ทีมงานเฮาก็ดีน้องฝนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้อง ครับ น้องไหม ไปซอยแม่เฒ่าเตี้ยเนาะ
บ่เกินแม่ก็เดียวยังถึงใจให้หลาย
แม่เฒ่าเตี้ยอย่าให้ได้ สู้ได้ชีวิตนะ
ลูกได้ลูก ให้มีกำลังใจและยาย
กำลังใจกำลังใจผู้เฒ่านี่ซอยผู้เฒ่ามันหาเงินบ่ได้ได้ผู้เฒ่านะ
ครับแล้วก็อีกช่องหนึงครับมาน้ำกัน
ครับผมบ่าวเดชนครพนมครับ
บ่าวเดชนครพนม
ครับผมสิไปซอยน้ำกันครับผมไอแม็ก
เพิ่นก็อยู่นครพนมเรณูนี่แหละครับ
ครับผม
ให้กำลังใจมากครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
บ่าวเดช
อยากถ่ายรูปด้วย
หลายคนครับ
น้องฝนน้องฝน
ให้บ่าวแม็กมาซอย
ไปน้ำกันนะครับผมนี่ครับผมไปน้ำกัน
กำลังไป
เจอกันขอบคุณทุกคนนั่นแหละ
ครับ
มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ
ไปน้ำกันพี่น้องนี่ดีทีมงานเฮาก็ดีน้องฝนนะครับผม แล้วก็น้องครับ น้องไหม ไปซอยแม่เฒ่าเตี้ยเนาะ
บ่เกินแม่ก็เดียวยังถึงใจให้หลาย
แม่เฒ่าเตี้ยอย่าให้ได้ สู้ได้ชีวิตนะ
ลูกได้ลูก ให้มีกำลังใจและยาย
กำลังใจกำลังใจผู้เฒ่านี่ซอยผู้เฒ่ามันหาเงินบ่ได้ได้ผู้เฒ่านะ
ครับแล้วก็อีกช่องหนึงครับมาน้ำกัน
ครับผมบ่าวเดชนครพนมครับ
บ่าวเดชนครพนม
ครับผมสิไปซอยน้ำกันครับผมไอแม็ก
เพิ่นก็อยู่นครพนมเรณูนี่แหละครับ
ครับผม
ให้กำลังใจมากครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
บ่าวเดช
อยากถ่ายรูปด้วย
หลายคนครับ
น้องฝนน้องฝนนี่
มีโอกาสนะครับ
รักอาชีพนี้หนูก็ทำอาชีพ
ดึงพี่ดึงน้อง
หนูก็ได้เงินจาก
ดีๆเพิ่นก็มาซอยนะครับผม
ซอยแล้วแม่
หนูก็ซอยนะคะ
ทางฟ้าสีใสเด้อเนี่ยรูปหรือเปล่า ได้เรา
1 2 3 2 3
พูดนะเจ้าของช่องพูด
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ค่ะ
ช่องฟ้ามีตาบ่
ฟ้า
ฟ้ามีตา
ฟ้าสีสวย
เติมให้เราเนาะ
ฟ้าสีสวยผมมันฝ่ามน
ฟ้ามีตา
ฟ้ามีตามาเส้นด้วย
ฟ้าสีสวย
ช่องเลาะเสาะแซบ
ช่องบ่าวเดชนครพนม
ค่ะ
ช่องบ่าวเดชนครพนม
ครับ
ไอ้ละใหญ่ได้ไม่เตี้ยเด้อ
แล้วก็ไอแม็กเลาะตลาดตะลี
ค่ะ
ครับผม
ใจเย็น
วันนี้มาเจอกันอยู่ตลาดนัดนะครับผมไทย-ลาวท่าอุเทนเด้อพี่น้องเด้อ
ลุง
สีไปซอยแม่เฒ่าเตี้ยอยู่สปปลาว
บ่ดีปานใดจ้า
สาวท่าแขกคำมวลขายยังมื้อนี้เอายังมาเสนอ
ปูนา
กระปูนา20 บาท
จ้า
ผู้สาวลูกหนึ่งพี่น้อง งามคือเก่าผัวเพิ่นนั่งเฝ้าอยู่ผู้
ลุง
ลุงบ่บ่มีผัวบ่สรุปแล้วบ่มีเนาะบ่มีอยู่นี่บ่มีเอามาซื้อมาซื้อไม่เท่านี่มาซื้อมาซื้ออันนี้เห็ดเนาะนี่เนาะเอาโง่ยละโง่ยละ
เสียงหน่อย
เจ้าซื้อหยังก็เอ้ย
ชื่อจัน
จักเอ้ยหรือน้องเนาะซื้อจัน
เอิ้นน้องเด้อ
น้องจันน้องจันเนาะน้องจันน้องจันจันจีราหรือเปล่าฮะจันดอกผา
ดอกฟ้า
ดอกผาดอกผาเนาะเทิงฟ้า มากระบกบ่นี่ เอาละเว้าหยอกเพิ่น มันเป็นสวงเป็นล็อต เป็นสวงวางนึงอะงดก้อนน่ะบ่เห็น มีร้านเดียวบ่ โลเท่าไหร่มื้อนี้ฮะโลเท่าไหร่50 บาทถูกๆอ้าวแม่ค้าก็ยิ้มหวานแท้ เอามาซื้อซอยเพิ่นเด้อ แม่ค้าขายหอยหลายเนาะ ในหยังนี่ โอ้ยล้นของเพิ่นเลยเฮ้ย ในมักถั่วดำพี่น้อง มักพริก ป่าหยังอะนะ
อันนี้ปลาขับของ
ปลาขับของ อยู่ตลาดลาวอยู่ถาดหรอว่าเจ้าเห็นเจ้าเนาะ
บ่พอมีแต่มานี่
มานี่เฮ้ยคุ้นๆนะ บ่โอ้ โอ้เอ๋ยพวกงามเธอก่อนเลยเนาะนี่ ปลาครับของครับพี่น้องครับผม อันนี้หอยพี่น้อง หอยขมบ่หอยจูบ
หอยจูบค่ะหอยขม
ฮะ หอย อันนี้หากเอามาใหม่ๆเนาะมันยังบ่ได้ล้างบ่ได้ขัด
ล้างข้างแล้วเอาไปก็แกะเลยก็ได้กับคัดอีก
มันคืออันมีเทามีหยังซะ
มีเทาแล้วก็มันงาม
โอ้แสดงว่าสด เทาคัดแล้วมันจะตายเนาะเก็บได้บ่เหิงปานใดเนาะ ครับผม เขียด ตุ้งติ้งเราเอา เดี๋ยวไม่เท่าเพิ่นมาจากสปป.ลาวคำมวลเขียดตุ้งติ้ง นี่ดีพี่น้อง เบิ่งในแดดเด้อจังเห็นนี่นะ เขียดน้อย
ไข่มันให้ไข่มันแดงไข่มันให้
ฟาดเพื่อสิหาได้ซ้ำนี้ เอาเฮ็ดได้ใดเอาจับ
จับ
ฮะ
จับเทื่อละโต
จับเทื่อละโต
เป็น10 คนบ่เนาะ
บ่ได้เอาทั้งคุบบ่
เอามือนี่เก็บเทื่อละโต
โอ้บ่ได้เอาด่างเอาอย่างกุ๊บกุ๊บกุ๊บเอา
3 คืนก็ได้
ป้า
10 คน
เจ้าผู้เดียวบ่หามาเนี่ย
ก็เจ้าซื้อมาให้
ซื้อ
ซื้อนะก็เจ้า
เอาซื้อเอาครับกินเป็น
เป็น แซ่บ
เอาพี่มาจากไหน
อยู่บ้านนี่
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพ ผู้สาวกรุงเทพ
จ้า สาวกรุงเทพมานครค่ะ
เอาไปเอาซีดน้ำป่าใส่ก็กินรุนแรงดิฮะ
มันก็ดิบแหละหอม
ไม่บางคนไง บางคนเนาะ
ใช่
ซีดน้ำป่าใส่ก็กิน เขาเรียกว่าก้อยไข่มดแดง
ออกช่องยังช่องยังนี่
บ่าวเดชนครพนม
โอ้หนูว่าแล้วหนูได้เบิ่งอยู่
<laughs> ฝากติดตามหน่อยเด้อ
จ้ากดไลค์กดแชร์ใช่ไหม
วันนี้มา3ช่องบ่าวเต๋อบ่าวแม็ก มานำกัน
อันไข่มันให้จานอันถุงอะไรจานนี่ฮะ
ขอบใจขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อแม่เฒ่าเด้อสบายดีกระปูนาต้องเท่าไหร่นี่นะ
ต้องละ20
20 บาท กระปูนาบอกแล้วกระปูอย่างเอ้ย นี่เป็นต้อง <laughs> กระปูอยู่ลาวพุ่นเนาะเอ้ยเนาะ
อยู่ลาว
หลายเนาะ หาไว้หลายมื้อเนาะ
บ่แล้วมื้อเดียวเขาจะไป
ป่านนั้นบอกมันหลายคน
ผู้เดียวสองคนไปขุด
โอ้บ่าวเดชจะไปเลาะขุดด้วยเนาะ เลี้ยงเมียได้เลยแบบนี้ <laughs> เอาเหลือกเอาเด้อกระปูนี่เอ้ย
เอ้ยจ้า
เอาเห็นกันอีกแล้วนี่นะเทื่อก่อนก็เห็น <laughs> สวัสดีครับ สบายดีเอ้ย
จ้า
มื้อนี้มาบ่าวเต๋อกับบ่าวแม็ก
จ้า
มาครบทีมเลยมื้อนี้ขายยังมื้อนี้นะ
แต่ขายปลาขาย
ขายปลาคือเก่า
จ้า
เอื้อยเพิ่นจักซื้อหยังมื้อนั้นลืมถาม
ซื้อคอยบ่
เออ
ซื้ออิน
ฮะ
อิน
อิน
จ้า
โอ้เอ่ยอินนะครับผมอยู่บ้านใด
บ้านห้วยแอด
บ้านห้วยแอด
ทางไปขุนกองแรงค่ะจ้ะ
เมือง เมืองหยัง
เมืองหินบูน
เมืองหินบูนผมบ่เคยไปจักเทื่อบ่าวเดชบ่เคยไป
ไปขุนกองแรงกันผ่านบ้านคอยละไปฮะ
เออเดี๋ยวสิชวนบ่าวเตอไปเด้อ
จ้า
เออไปเต้นระบง
แม่
ครับผม อย่าลืมถ้าเห็นนะเอิ้นเด้อ
จ้า
ครับผม
มาเลี้ยงเบียร์แน่
บ่ยากดอกทั้งพูดเลี้ยงเบียร์ทั้งนี้เลี้ยงเขาโอเคขอบใจ
จ้าจ้า
ปาดไม่หยังอะน้อนี่นะคือใหญ่แท้ กี้บ่
หอยกับกี้
หอยกับกี้
คนลาว
โอ้ของคนลาวมันใหญ่แล้ววะ <laughs> พี่น้อง
ของเรามันใหญ่
เราเว้านัวหัวมวนกันนะครับพี่น้องทางสปปลาวเพิ่นอัธยาศัยดีเด้อแม่ค้าเพิ่นนะเอามาแตะห้วยไดเอ้ย
ห้วยน้ำเป็นบุญนายน้ำประกันน้ำประกันน้ำประกันนะ
ห้วยน้ำกัน
น้ำประกัน
หอยกี้พี่น้องหอยกี้อันนี้ปลาตองครับผม
ฉันมามันได้ขายดีได้บุเดือนละเมื่อมด
เออขายสมปอยเนาะ
จ้า
ใครอยากเอาไปปล่อยหยังก็เอาไปเด้อใส่น้ำมนต์ได้ได้นี่นะต้มกินก็ได้
ล่างละวะ
ต้มกินก็ได้
โหลนโหลางก็ได้
แม่นแม่นแม่นขอบใจเด้อแม่เด้อ
น้องบัวจ้า
น้องบัวจังหวัดดัง
นครพนมนี่แหละ
นครพนมคนบ้านเดียวกัน
จ้า
เออบ่าวเดชนครพนมคือกัน ขายยังกันนี่นะ
ขายอยู่จ้า
ขายยังเท่าไหร่นี่
ขายอันนี้บ่40 บาทจ้า
40 บาทติ๊บข้าวไม้หยัง
ไม้ไผ่จ้า
ไม้ไผ่
จ้า
บ่แม่นไม้เหียบ่
บ่จ้า
<laughs> บ้านคอยบางคนก็เอิ้นไม้เหียนะครับผม
ไม้ไผ่
แม่ค้าอารมณ์ดีนะครับผมนี่ดีสารเองบ่
รับซื้อเขามาจ้า
รับซื้อเจ้าคือบุเว้าสารเองเลย <laughs> นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นนี่ติ๊บข้าวสวย เอาอันนี้คือเป็นสีเป็นลาย
ให้มันสวยงาม
สวยงาม
สวยงาม ครับดีครับโอเคครับ มาตลาดนัดไทย-ลาวท่าอุเทนเด้อโอเค
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับ บ่าวเดชนครพนม สวัสดีครับ
ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ